สบายดี สบายดี FC ทางฝั่งไทย ฝั่งลาว และทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาอยู่กันกับช่องสาวไท สาวลาวเซโนคือเก่าเด้อพี่น้อง อ้าว มื้อนี้สาวไทได้มีโอกาสเลิกเวียกตะเว็นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ไปซื้อเห็ดอยู่แคมทางเนาะ หน้าโรงงานหั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็ได้เป็นเห็ดละโงกเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าอยู่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นจะเอิ้นคือเฮาหรือบ่เนาะ เดี๋ยวสาวไทเอาหน้าตาเห็ดให้เบิ่งก่อน นี่ นี่เห็ดของเฮาเนาะทุกคน มันจะเป็นจั่งอี้ล่ะ นี่ นี่เนาะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดหยังเนาะ คอมเมนต์บอกสาวไทแหน่เด้อ มื้อนี้เฮาก็สิมาแกง โรงงานเพิ่นกะ อยู่โรงงานเพิ่นบ่มีแกงเห็ดเนาะ เฮาก็สิได้มาซื้อแล้วก็มาแกงกินเองเนาะทุกคนเนาะ นี่ได้ดอกงามๆ เลย เดี๋ยวเฮามาล้างนำกันก่อน แล้วก็ไปแกงกินนำกันเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเนาะทุกคนเนาะ 5 โมงแล้ว แต่ว่าอ้ายกับเอื้อยของสาวไทเพิ่นยังบ่ได้เลิกเวียกเนาะทุกคนเนาะ กับพี่สะใภ้หั้นแหละยังบ่ได้เลิกเวียก แล้วเฮาจะเฮ็ดกินถ่าพวกเพิ่นกันเนาะทุกคน สาวไทมาหากะมาฮอดหม่องใดนี่แหละ ก็เปลี่ยนเครื่องมา มาลงกับพี่น้อง FC เนาะ เดี๋ยวเฮาล้างเห็ดก่อน ทำอิดเฮาก็สิล้างแบบ ล้างน้ำละๆ ซะก่อนเนาะ ล้างน้ำละๆ แล้วก็ค่อยๆ ขูดออกเนาะทุกคนเนาะ ต่อไปเฮาสิล้างเป็นน้ำเกลือสองน้ำเนาะ มื้อนี้ก็กินข้าวคนเดียวคือเก่าเนาะ เลิกเวียกกะมื้อนี้ เขาบ่ได้ให้เลิกดอกเนาะ เขาบ่ได้ให้เลิก แต่ว่าสาวไทหั้นบ่ขออยู่โอที เพราะว่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง FC เบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่า <laughs> มื้อนี้รู้สึกว่าอยากกินแกงเห็ดหลายนะทุกคนเนาะ คันสมมุติว่าเฮาเลิกเวียกค่ำแม่นบ่ สิไปซื้อเห็ดนะ มันสิบ่มีหั้นนะ เฮาก็เลยขอออกโอก่อนมื้อหนึ่งเนาะ บ่เฮ็ดโอทีก่อนมื้อหนึ่ง เฮาสิมาเฮ็ดแกงเห็ดเนาะทุกคน ล้างก่อน ล้างน้ำละๆ ซะก่อนนะทุกคนเนาะ แล้วก็ขูดพวกขี้ดิน พวกเศษอิหยังออกก่อน นี่เห็ดนี่ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ว้าว ทุกคน นี่เด้ มีแต่ดอกงามเลย เดี๋ยวสาวไทล้างแล้ว แล้วเฮาสิไปถ่ายตอนที่เฮาเฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะ ว่ามันสิแหลกสิแลวส่ำใดเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวไทแหน่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิมาโชว์ขี้มือให้ทุกคนเบิ่งว่าสาวไทเฮ็ดกินได้หรือบ่เนาะ ไทก็ได้ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็ผ่าไปเรียบร้อยแล้ว นี่เบิ่งหน้าตา หน้าตาของเห็ดสาวไทเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปค้างหม้อเด้อทุกคนเนาะ ค้างหม้อแล้ว แล้วเฮาก็เอาน้ำเนาะ ต้มจนพด แล้วเฮาก็สิพากันไปต้มเห็ดกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วทุกคนนี่ สาวไทอยากถามหน่อยหนึ่งว่าอยู่ไทยนี่เขาเอิ้นว่า อันเห็ดละโงกนี่เขาเอิ้นว่าแนวใดเนาะทุกคนเนาะไผรู้หรือว่าแบบไผมีข้อมูลอิหยังก็แนะนำสาวไทยแหน่เด้อเพราะว่า ฝั่งย่านว่าฝั่งไทยกับฝั่งลาวนี่เว้าบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะไปเดี๋ยวเราไปเอาหม้อเนาะใส่น้ำแล้วก็ไปค้างน้ำกันเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำแล้วเบิ่ง แดดใกล้สิเบิดแล้วทุกคนนี่ เนาะเดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไปนำกัน มื้อนี้สาวไทยก็สิได้บอกทุกคนว่าช่อง YouTube ของสาวไทยหั้นได้ผ่านไปเทียมฮอดแล้วเด้อทุกคนเด้อแล้วก็ขอขอบใจ FC เบิดทุกคนเนาะที่คอยสนับสนุน และก็เบิ่งคลิปของสาวไทยจนช่องของสาวไทยหันผ่านเนาะทุกคนเนาะสาวไทยก็ดีใจหลาย <laughs> แต่ว่าตอนนี้หั้นยังรู้สึกเมื่อยเลยทุกคนเนาะก็อยากนอนแรง อาจสิเว้าบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือว่าอาจสิเว้ากะเกอะกะกะแหน่เนาะต้องขอโทษขออภัยทุกคนแหน่ เพราะว่างานที่สาวไทยเฮ็ดน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเลิกแบบเลิกค่ำเนาะแล้วก็งานก็อยากหนักแหน่ได้ยืนเบิดมื้อ เนาะทุกคนเราได้ยืนเบิดมื้อเลยแล้ว บัดนี้เนาะสาวไทยก็บ่ได้เฮ็ด OT บ่แม่นว่าเจ้านายบ่ให้เฮ็ดเนาะสาวไทยบ่เฮ็ดเอง เพราะว่าสาวไทยหั้นอยากกลับมาเรือนแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนเนาะคลิปเดียวก็ยังดีเนาะทุกคนเนาะคลิปเดียวก็ยังดี เพื่อที่จะแบบบ่ให้ FC ทุกคนหั้นลืมสาวไทยเนาะ สาวไทยก็ต้องขอบใจ ถึงว่าสิบ่ได้ฝากอิหยังมาให้หรือว่าอิหยังก็ทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้สาวไทยเนาะแล้วก็ คอย support สาวไทยเว้านั่นเว้านี่ให้สาวไทยมีแบบมีกำลังใจอยากเฮ็ดช่องอะนะคันบ่มีทุกคนหั้น สาวไทยคือสิบ่ได้มี มื้อนี้เนาะบ่ได้มาอันฮอดจุดนี้เพราะว่าสาวไทยก็เคยท้อหลายเทื่อเนาะเคยท้อหลายเทื่อแล้วก็เคยบ่อยากเฮ็ดคลิปหลายเทื่อแต่ว่ามีอ้ายเนาะมีอ้ายสายลมแล้วก็บ่าวสุกบ้านนาเนาะทุกคนเนาะแล้วก็บ่าวนมเนาะทุกคน หลายๆคนนั่นแหละทีมงานของพวกเรานั่นแหละเบิดทุกคนนั่นแหละคอยให้กำลังใจสาวไทยคอยสนับสนุนเนาะคอย support โดยเฉพาะอ้ายสายลมแล้วก็บ่าวสุกบ้านนาเนาะคอยพยุงสาวไทยอยู่เนาะหลายเทื่อที่สาวไทยแบบท้อแล้วก็แบบบ่ถ่ายคลิปบ่เฮ็ดคลิปเนาะเพิ่นก็จะมักมาหาสาวไทยแล้วก็บอกสาวไทยว่าถ่ายคลิปเด้อเฮ็ดแนวนั้นเด้อเฮ็ดแนวนี้เด้อคอยแนะนำสาวไทยเบิดทุกอย่างเนาะต้องขอบใจอ้ายทั้งสองหลายๆเด้อ และมื้อนี้เนาะสาวไทยก็อยากแจ้งให้ทุกคนทราบอีกเทื่อหนึ่งว่าช่องสาวไทยผ่านแล้วมีแต่ว่า เราจะได้สร้างรายได้เนาะทุกคนเนาะบัดนี้เนาะถึงว่า มันสิแบบรายได้หรือว่าผู้ติดตามของเรายังบ่หลายแต่ว่าเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆป่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเว้าผิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ <laughs> สินอนหลับเลยทุกคนตาสาวไทยสิหลับนั่นนี่นะ รู้สึกว่าบ่สบายมื้อนี้หั้นรู้สึกว่าบ่สบายทุกคนเนาะเพราะว่า เข้าไปทางในหั้นมันหนาวแล้วมันก็เป็นแบบ เป็นห้องโถงใหญ่ๆมีแอร์มีหยังเต็มเบิดสาวไทยก็บ่ถูกกับแอร์ปานใดเนาะแล้ว ແລ້ວບັດນີ້ກໍຫຼາຍເທື່ອທີ່ສາວໄທເປັນໄຂ້ບໍ ບໍ່ສະບາຍນັ້ນນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແຕ່ວ່າຕອນແລງນີ້ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌ສົດແຫຼະ ເພາະວ່າສາວໄທກໍຂໍຕົວພັກຜ່ອນກ່ອນເນາະ ແລ້ວເຮົາຈະມາໄລຟ໌ສົດໃນວັນອາທິດເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທຸກຄົນກໍຢ່າລືມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວໄທແດ່ເດີ. ມັນຈະມີມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ທີ່ສາວໄທເອງນີ້ແຫຼະ ຢາກ ຊິວ່າຈັ່ງໃດເນາະ ອອກແຕ່ວຽກຫັ້ນແຫຼະ ອອກແຕ່ວຽກ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ແມ່ນຕອນນີ້ ເວົ້າພື້ນໃນອະນາຄົດຫັ້ນນະ. ສາວໄທກໍຢາກອອກແຕ່ວຽກເພື່ອມາເຮັດຢູທູບເນາະ ມາເຮັດຢູທູບໃຫ້ FC ບໍ່ລືມສາວໄທ ເພາະວ່າມັນກໍເປັນອີກຊ່ອງທາງໜຶ່ງທີ່ສາວໄທຊິຫາເງິນໄດ້ ແລະມັນກໍເປັນອາຊີບທີ່ສາວໄທມັກແດ່ເນາະ. ເຮົາກໍຊິອອກມາເຮັດອາຊີບເກົ່າເຮົາ ກໍຄືເຮັດຢູທູບ ແລ້ວກໍຂາຍຂອງອອນລາຍຄືເກົ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄັນວ່າສາວໄທມີຕົ້ນທຶນເພີ່ມຂຶ້ນມາ ຄັນວ່າໃນອະນາຄົດເຣດເງິນມັນເປັນແບບ ມັນປ່ຽນຂຶ້ນໄປເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆ ເລື້ອຍໆເລີຍ ບາງທີສາວໄທບໍ່ໄດ້ອອກກໍມີເນາະ ອອກແຕ່ວຽກຫັ້ນນະ ເພາະວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງມັນຂຶ້ນກັບເງິນ ຂຶ້ນກັບຄຳເບິດທຸກຢ່າງຫັ້ນນະ ຂຶ້ນກັບເງິນກັບຄຳ ຊື້ຢູ່ຊື້ກິນກໍຂຶ້ນກັບເງິນເນາະ. ເຮົາກໍຕ້ອງສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປທຸກຄົນ. ແນວໃດກໍຢ່າເນາະທຸກຄົນເນາະ ກະບໍ່ວ່າຊ່ອງສາວໄທມັນຊິເປັນແນວໃດ ຫຼືວ່າມັນຊິມີຜູ້ຕິດຕາມໜ້ອຍ ຫຼືວ່າຜູ້ຕິດຕາມຫຼາຍເນາະ ສາວໄທກໍຮັກແພງທຸກຄົນຄືເກົ່າ ແລ້ວກໍບໍ່ລືມຄົນທີ່ເຂົາຄອຍຢູ່ເບື້ອງຫຼັງສາວໄທ ຄອຍສະໜັບສະໜູນ ຄອຍເບິ່ງຄລິບສາວໄທເນາະ ເບິ່ງຄລິບສາວໄທລ້າໆ ສາວໄທກໍດີໃຈແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຖິງວ່າແມ່ນຢູ່ໃສກໍຕາມ ແຕ່ສ່ວນຫຼາຍ FC ສາວໄທກໍຢູ່ປະເທດໄທເນາະ ເປັນຄົນໄທເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຄົນໄທກໍບໍ່ເຄີຍຖິ້ມຄົນລາວຢູ່ແລ້ວ. ເວລາສາວໄທເດືອດຮ້ອນ ຖືກໂກງອີ່ສັງກະ ອ້າຍເພິ່ນກໍຄອຍແບບ ຄອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ ແລ້ວກໍສົ່ງເງິນມາໃຫ້ ໃຫ້ແບບໃຫ້ເປັນກຳລັງໃຈສາວໄທໃຫ້ສູ້ຕໍ່ໄປຫັ້ນນະ. ຕ້ອງຂອບໃຈອ້າຍເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ສາວໄທກໍບໍ່ເຄີຍລືມ. ແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ຕໍ່ໄປກະສາວໄທກະຊິໄດ້ຈົບການເວົ້າກ່ອນແປັບໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຊິໄປແກງເຫັດມາໃຫ້ FC ເບິ່ງ ແລ້ວກະກິນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະກິນເຂົ້າຜູ້ດຽວຄືເກົ່າທຸກຄົນ ເລີກງານມາກະພໍ່ແມ່ກະຢູ່ນາ ນ້ອງກະຢູ່ນາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາວໄທກະຕ້ອງໄດ້ຢູ່ເຮືອນ ອ້າຍເອື້ອຍກະເລີກຄ່ຳຄືກັນເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຊິໄດ້ກິນເຂົ້າຄືກັນ ຖາມວ່າເຫງົາບໍ່ ກະເຫງົາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ <laughs> ເຫງົາໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈຶ່ງມາກິນເຂົ້າກັບ FC ເນາະທຸກຄົນ. ປ່າ ດຽວເຮົາໄປແກງເຫັດນຳກັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ສາວໄທກໍໄດ້ຄ້າງໝໍ້ຂຶ້ນຮຽບຮ້ອຍຈ້າທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ. ນ້ຳຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ນ້ຳຮ້ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ສາວໄທເອົາເຫັດໂຕນລົງໄປເລີຍເນາະ ເພາະວ່າໃຈຮ້ອນຫັ້ນນະ ຢາກກິນເຂົ້າ. ຄືວ່າເມື່ອກີ້ນີ້ຍັງພົດບວກໆໆໆຢູ່ ເອົາເຫັດລົງໄປພັດເປັນແບບນີ້ ເປັນແບບນີ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ ເຮົາກໍຊິຖ້າເຫັດສຸກແລ້ວເຮົາກໍຈະຄ່ອຍແບບປຸງເອົາເນາະ ຈັ່ງໃດມັນພົດຈັກໜ້ອຍຈັ່ງປຸງເອົາກໍໄດ້ນະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ ຢາກຮູ້ເດ້ວ່າຢູ່ໄທນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າເຫັດຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢ່າລືມຄອມເມັນໃຫ້ສາວໄທນີ້ເດີ. ອັນນີ້ຄືສາວໄທຫັ້ນໄດ້ແບ່ງເນາະ ອັນໃດມັນໃຫຍ່ຫັ້ນນະ ສາວໄທກໍຕັດເຄິ່ງ ຕັດເຄິ່ງອອກເນາະທຸກຄົນ.
และนี่ก็คือหน้าตาของแกงเห็ดเฮาพี่น้อง แล้วก็มีปลากระป๋องเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มี หมกหน่อไม้เนาะของแม่สาวไทยที่เพิ่นเฮ็ดไว้สาวไทยกินแล้วครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่ มันอาจสิบ่แจ้งปานใดเด้อทุกคนเด้อเพราะว่า สาวไทยบ่ได้แบบ ดอกไฟมันบ่ค่อยแจ้งหั้นนะ มันก็เลยเป็นอันนี้นะทุกคน มาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เฮามาถ่ายคลิปแบบเบาๆเนาะพอ FC บ่ลืมสาวไทยนะทุกคนเนาะไปมากินนำกัน สาวไทยกะ เลิกเวียก <laughs> ขนาดเลิกเวียกแล้วเว้นนี้เฮายังแบบ นึ่งข้าวบ่ทันเนาะทุกคนเนาะนึ่งข้าวบ่ทันเฮาก็สิกินข้าวเย็นเนาะ นี่สิมีปลากระป๋องนี่เอามา เฮาสิซิมอัน เฮ็ดก่อน มีแฮงทุกคน มีแฮงที่ได้กินข้าวในเฮือนตัวเองนะเดี๋ยวสดน้ำก่อน จากสีเลยทุกคน มีความหวานๆหน่อยหนึ่งเนาะหวานหน่อยหนึ่ง หวานน้ำเพชรอะไรพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อจวดๆนำกันนี่ บ่เผ็ดปานใดพี่น้องบ่เผ็ดปานใดกำลังพอดีพอดีเนาะเพราะว่าสาวไทยหันได้อันใส่แบบใส่เผ็ดดิบ มีแฮงเด้ คือไปกินอยู่โรงงานนี่สิบ่มีเนาะแบบเนี้ยแบบสิบ่มีพวกน้ำหกน้ำร้อนอิหยังจังซี่ดอก มีแต่แนวเย็นๆพี่น้อง มามามา สดน้ำมันร้อนมีแห้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินแบบซีแต่หึงๆเลยตั้งแต่แล้วหน้ามาเนาะบ่ได้กินแบบซีเลย สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่กินแกงเห็ดได้เบิดแบบเบิดแต่หน้าเด้อทุกคนเนาะเพราะว่า ตอนมันยังร้อนอยู่พี่น้องสาวไทยหันมักสดน้ำเนาะมักสดอีหยังร้อนๆแบบนี้ กินแล้วมันมีแห้งพี่น้อง ทุกคนอย่าลืมเด้อไปกินไปซื้อเห็ดมาแกงกินเนาะลองเบิ่งแบบสาวไทยนี่ทุกคนเนาะ มันแซ่บมันชื่นใจแห้งอะดิทุกคนลองไปซื้อกินเบิ่งเด้อเห็ดละโงกเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อมื้อหน้ามาพ้อกันใหม่นะทุกคนเนาะอย่าลืมเบิ่งคลิปให้สาวไทยหน่อยเด้อเบิ่งคลิปแบบย้อนกลับไปเบิ่งให้สาวไทยแหน่เนาะเผื่อเพิ่มเวลาเพิ่มยอดเผื่อจะหารายได้ได้นะทุกคนเนาะ มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ในคลิปใหม่เด้อทุกคนเนาะอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงสาวไทยเด้อ